สวัสดีค่ะ นักข่าวทุกๆท่านและก็ผู้ชมทางบ้านนะคะ คุณหมอก็ได้เคยออกข่าวไปว่า คุณหมอฝากเงินไว้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจลพบุรีจำกัดนะคะ ในนามของท่าน สามีนะคะจำนวนหนึ่ง และปรากฏว่าหมอต้องการเบิกนะคะ ยอด 30 ล้านได้แค่ 3 ล้านนะคะ วันนั้นนะคะหมอได้คุยแล้วเขาบอกระเบียบเนี่ยภายใน 2 อาทิตย์เขาจะจัดหาแหล่งเงิน กู้เอาเงินมาคืนหมอนะคะกำหนดวันที่ที่จะให้เงินคืนหมอคือวันหมอมาวันที่ 3 กันยายนนะคะ ได้เงินไป 3 ล้าน เขาบอกว่าจะให้อีกทีวันที่ 2 พฤศจิกายนปีนี้ ซึ่งมันเลยไป 2 เดือนนะคะ คุณหมอก็เลยต้องไปร้องเรียนนะคะ ที่ผอ.สหกรณ์จังหวัดลพบุรีนะคะ แต่ท่านบอกว่าจะให้ได้แค่คำแนะนำไม่สามารถช่วยเร่งให้ได้นะคะ คุณหมอก็เลยไปพบกับท่านพลตำรวจโทพิทยาศิริลักษณ์นะคะ หัวหน้าจเรตำรวจที่สำนักงานจเรตำรวจนะคะ ไปบอกท่านว่าขอความเป็นธรรม เพราะว่า หมออาจจะเสียโอกาสนะคะ ในการที่จะได้ดอกเบี้ย การฝากเงินที่สหกรณ์ออมทรัพย์ หมอเอาเงินสดมาฝาก เวลาถอนหมอต้องได้เต็มนะคะ แต่เขาให้มาแค่ 3 ล้านจาก 30 ล้าน หมอก็เลยไปร้องเรียนที่ท่าน หัวหน้าจเรท่านหัวหน้าจเรก็เลย ให้ทางผู้บังคับการตำรวจ ผู้บังคับการตำรวจ ภูธรลพบุรีให้ชี้แจงด่วนก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเงินที่ควรจะได้วันที่ 2 พฤศจิกาต้องเยียวยาหมอโดยการที่ไปหาแหล่งเงินกู้มาให้หมอเร็วด่วนนะคะ มันก็ยังไม่รู้อีกว่ามันคืออะไรเพราะมันยังไม่มีใครให้คำตอบได้แต่บอกต้องเยียวยาต้องเยียวยาหมอเลยไม่มั่นใจหมอก็เลยไปร้องเรียนต่อที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคะ ขอความเป็นธรรมท่านผู้ว่าที่ จังหวัดลพบุรีก็เลยบอกว่าขอเร่งให้หมอหน่อย มันเลยเป็นที่มาที่ไปของมีการประชุมที่สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจลพบุรีนะคะ ให้เร่งหาแหล่งเงินกู้ให้หมอ วันนี้หมอดีใจค่ะ วันนี้วันที่ 1 ตุลาคม 2563 หมอได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเช็คนะคะจำนวนที่เหลือคือได้มา 3 ล้านแล้วได้ 27 ล้านแล้วค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทั้งหัวหน้าจเรแล้วก็ทั้งศูนย์ดำรงธรรมนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ ที่ช่วยเป็นแหล่งกระตุ้นตัวกระตุ้นทำให้มีการตื่นตัวของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจลพบุรีนะคะเร่งรัดเอาเงินมาคืนหมอได้เร็วทำให้หมอไม่เสียโอกาสในการที่จะเอาเงินไปลงทุนเรื่องอื่นนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ และขอบคุณนะคะ ผู้รับชมทุกท่านที่ทราบข่าวนี้นะคะ ขอให้ท่านตระหนักนะคะ และขอให้ท่านทุกคนที่มีสหกรณ์นะคะ ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ได้ตรวจสอบว่า มันมีเงินสะพัดเงินคงคลังอยู่หรือเปล่านะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะของคุณหมอนี่ถอนหมดแล้วนะคะไม่มีหุ้นไม่มีอะไรอยู่ที่นี่แล้วนะคะสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจลพบุรีนะคะไม่มีอะไรกันแล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
วงในสยามฉับไวเข้าใจตรงประเด็น
<laughs>